เมืองพื้นที่ลึกลับของไฟศักดิ์สิทธิ์ นี่คือเมืองของไฟศักดิ์สิทธิ์ เราจะไปประมูลตอนนี้เลย ตกลง เราสองคนจะไปหาที่พักก่อนนะ เมืองของไฟศักดิ์สิทธิ์นี่ดูมีชีวิตชีวาจริงๆเลย ใช่แล้วล่ะ เด็กอย่างเจ้าคงไม่เคยเจออะไรแบบนี้ เจ็บนะเว้ย ดูนั่น การประมูลจะต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆ ช้าก่อนท่านจอมยุทธ ตอนนี้การประมูลได้สิ้นสุดลงแล้ว ข้าต้องการนำยามาประมูลที่นี่และยังเป็นยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดอีกด้วย ฮ่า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 ยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดหรอ นี่ไม่มีสิทธิ์ของสถาบันเหยาซงเลยแม้แต่คนเดียว เจ้าอย่ามาล้อข้าเล่นเลย นี่เจ้าคิดว่าข้าล้อเจ้าเล่นเหรอ ข้าต้องขออภัยด้วยที่ข้าหยาบคาย เชิญด้านในได้เราจะแจ้งผู้ดูแลให้ท่านทราบ ไร้สาระจริงๆ มันดีแล้วเลอะที่เรียกข้ามาเพียงเม็ดยาเพียงเม็ดเดียวน่ะ ท่านจอมยุทธ ถ้าเกิดท่านมียาเพียงเม็ดเดียวข้าไม่สนใจหรอกนะ ผู้ดูแลการประมูลเมืองไฟศักดิ์สิทธิ์ ซูเสี่ยวลู่ เฮ้อ เห็นข้าเป็นแค่เด็กมันก็ไม่แปลกที่จะดูถูก ไม่ต้องกังวลไป ข้ามีมากกว่า1เม็ดแน่นอน ถ้าเกิดมี3หรือ5เม็ด ข้าก็สามารถซื้อได้ทั้งหมดนั่นแหละ หา จะซื้อทั้งหมดเลยเหรอ พลึบ หา อะไรกันเนี่ย นี่มันยาอายุวัฒนะขั้นสูงหลายร้อยเม็ด นี่เจ้าไปเจอสมบัติของนักเล่นแร่แปรธาตุมาเหรอ แหท่านซูนี่ท่านหมายความว่ายังไง อันที่จริงเจ้าคู่หูจอมโจรของเรานั่นแหละที่เป็นคนไปปล้นมา น้องชายเจ้าใจเย็นก่อนข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เจ้าต้องขุ่นเคือง เจ้าอย่าใจร้อนไป ท่านซูเพิ่งบอกว่าจะซื้อทั้งหมดเหรอ ดีดี ข้าจะไปมีปัญญาซื้อที่ไหนกันเล่า แต่ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะตั้งราคายังไง แบ่งยานี่ออกเป็น10ชุด และแต่ละชุดก็ตั้งราคา10,000 ย่าวิญญาณ จะดีกว่านี้ถ้าเกิดตั้งราคา 15,000 ขึ้นไป แต่ว่าเราต้องหักเปอร์เซ็นต์ 10% โอเคไหม 10% เหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ น้องชายเจ้าช่างกล้าหาญจริงๆ เจ้าไม่กลัวข้าจะปล้นเจ้าเหรอ ถ้าหากว่าท่านอยากลองก็เข้ามาสิ อ๋อ ฮะ อย่ากดไปเลย พี่สาวแค่ล้อเล่นนิดเดียวเอง ด้วยผู้ฝึกตนขั้นจิตวิญญาณระดับ8เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก อย่ามาทดสอบข้าอีกเลย เพราะความอดทนของข้านั้นมันมีขีดจำกัด เข้าใจแล้วอีก2วันเราจะประมูลยาที่นี่ ตานี่คือตารับรอง ตกลง 2วันต่อมา ของประมูลชิ้นต่อไป นี่ไม่ธรรมดาเลย มีพลังวิญญาณมากมายเลย นี่คือยาอายุวัฒนะขั้นสูงจำนวน 480 เม็ด อะไรนะ ยาขั้นสูงหรือ เฮ้อ อะไรกัน แค่ยาของเรามันก็ทำให้ผู้คนแตกตื่นขนาดนี้เชียวหรือ เจ้าพวกเต่าหดหัวไม่เคยมองโลกกว้างเอ้ย